ก็ขอบพระคุณ ไอ ซี อาร์ ซี นะคะคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศที่มาชวนกันจัดงานวันนี้นะคะ
อันนี้มันมีต้นฉบับแปลในภาษาอะไรมั้ง
ตัวตัวฉบับภาษาอังกฤษก็มีครับ
Return to its scabbard with honor and respect.
เป็นหนึ่งในสิ่งที่ คนอาจจะ มองข้ามไปสำหรับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ หลายคนอาจจะคิดว่ากฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ คือพอมีการสงคราม พอมี armed conflict ปุ๊บเราค่อยเราค่อยหยิบมาดู แล้วก็หยิบ Geneva Convention มาดู แต่เอาจริงๆแล้ว หลายๆส่วนในนั้น เราเป็นสิ่งที่ต้องทำในยามในยามในยามสงบ
มันเป็นเรื่องที่เถียงกันไม่ตก
ในแง่ทฤษฎีได้ไหมครับว่า tradition ของสงคราม
ซึ่งในใน
สงครามคือการส่งคนที่ ดีที่สุดของสังคมหนึ่ง เพื่อส่งส่งเข้าไปสังหารคนที่ดีที่สุดของอีกสังคมหนึ่ง
แล้วส่วนสักสี่สายคนส่งหนึ่งคน
โอเคเลย